ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับ สมาชิกกลุ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ทั่วประเทศ V2 นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับใน EP ที่ 5 ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมณัฐพงษ์วังตะพันธ์นะครับ หรือที่ รู้จักกันในชื่อแอดอ้วนขนดำนะครับ วันนี้ก็ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ ได้ยินเสียงชัดไหม ใครที่เข้ามาแล้ว โบกมือทักทายกันได้ครับ กดไลค์กด ติดตาม กดแชร์ได้ครับผม ครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงประเด็น ที่มีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะที่ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของ ชุด เครื่องแบบที่ความจริงน่าจะได้รับแจกกันตั้งนานแล้วนะฮะ ก็มาช่วงกลางปีแล้วเนาะเดือน6และเดือนนี้เดือน7แล้ว เงิน ชดเชยวันหยุดชดเชยเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องแบบยังไม่มานะฮะปกติแล้วก็จะมี หัวหน้าชุดที่จะ ทำหน้าที่เอาเอกสารเป็นใบ อะไรนะ ลงให้เรามาลงขนาดไซส์เนาะพูดเป็นภาษาชาวบ้านให้รู้เรื่องกันนะ ให้เรามาเขียนขนาดไซส์เผื่อแบบว่า เราจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงนะครับ ขนาดตัวนะฮะขนาดตัวไม่ใช่ขนาดอย่างอื่นนะครับ <laughs> เนาะก็ เราก็เขียนลงไปนะครับ เขียนลงไปว่ากางเกง 28 เสื้อเบอร์ 0 อะไรก็เขียนไปเนาะถ้าเป็นของสำนักงานชุดที่แจกเนี่ยนะครับ มันจะต้องเขียนเป็นเบอร์นะครับ จะต้องเขียนเป็นเบอร์ 0 ถึงเบอร์เท่าไหร่นะเบอร์ 11 นะครับ หรือถ้าใครใหญ่กว่านั้นก็ต้องบอกไปเลยว่าเป็นไซส์ XXL ขนาดพิเศษพิเศษมากพิเศษจริงๆอะไรก็ว่าไปเนาะช่างเขาก็จะ จัดการให้เนาะช่างที่เคยตัดชุดให้เราตอนที่เรา ไปฝึกไปเรียนนั่นแหละเนาะเป็นช่างคนเดียวกัน ก็ปกติแล้วก็จะได้รับกันในเดือนที่6นะครับ กลางเดือนก็ตามที่เขาแจ้งเอาไว้ว่าได้รับชุด ปีละ2ชุดนะครับ6 เดือนต่อชุดเนาะ ตอนนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาเนาะใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจ นิดหนึ่งนะฮะให้รู้ว่าเข้ามากันแล้วเนาะตอนนี้ก็7 คน7 คน 8 คน แต่ว่าเดี๋ยวเราพูดไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆที่ไม่ได้ดูก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ได้ยินเสียงชัดนะครับ ได้ยินเสียงชัดไหมได้ยินก็ กดหัวใจให้หน่อย อ่ะโอเคเรามาพูดถึงเรื่อง ของ EP ที่ 5 นี้นะครับสิทธิและสวัสดิการของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็ว่าด้วยตามระเบียบขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกว่าด้วยกองทุนสวัสดิการเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ พุทธศักราช 2561 นะครับวันนี้ EP ที่ 5 เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง อะไรวะ เรื่องชุดเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับที่จะได้รับ ฟรี ทุก 6 เดือนนะครับ ก็นับมาตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษามิถุนากรกฎานะครับเราก็จะ ปกติแล้วก็จะได้รับในเดือนนี้แต่อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเล็กน้อยหรือเปล่าหรือไม่ที่ทำให้ต้องเลื่อนเคลื่อนไปสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับทางสำนักงานก็ ต้องจัดการให้เราตามระเบียบที่วางเอาไว้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องกลัว ได้ทุกคน ได้ทุกคนได้ทุกที่นะครับ หรือมีที่ไหนที่ไม่ได้หรือได้ไม่ครบก็ลองคอมเมนต์มาใน ไลน์นี้นะครับ เรามาว่ากันด้วย ข้อที่ 5 ตามมติคณะกรรมการนะครับบริหาร ให้สำนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับกำหนดแนวทางการ แจกจ่ายชุดเครื่องแบบ ชุดใหม่นะครับให้กับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ รปภ.เรามีสิทธิ์รับชุดเครื่องแบบปีละ2ชุดนะครับ ชุดละ6 เดือน6 เดือนต่อ1ชุดนะครับชุดที่ได้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรา จะมาพูดถึงกันนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับที่เข้ามา สมัครงานและผ่านการฝึกอบรมนะครับ จะมีสิทธิ์รับชุดเครื่องแบบ ชุดเครื่องแบบก็คือเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อแล้วก็กางเกงเสื้อแขนยาวแล้วก็กางเกงขายาวนะครับ แล้วก็เสื้อยืดคอกลมด้านในนะครับเสื้อยืดคอกลมด้านในเดี๋ยวนี้มีคอวีด้วยเนาะก็ แล้วก็ พร้อมตาเครื่องหมายอพส.อันนี้พูดถึงตอนที่เราฝึกจบนะตอนที่เราฝึกจบแล้วก็จะได้ชุดมาเลยนะครับก็จะได้ชุดมาเลย มีเครื่องแบบเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเนาะแล้วก็เสื้อแขนสั้นคอกลมข้างในนะครับแล้วก็ตาเครื่องหมายโรงเรียนอันนี้ ตาเครื่องหมายโรงเรียนอพสนะครับ โรงเรียนรปภอพสนะครับ แล้วก็เครื่องหมายอักษรย่อตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะมาคู่กันนะครับเป็นฉัตร 5 ชั้นตัวนี้แล้วก็ ตัวย่อสปภ.สำนักงานรักษาความปลอดภัยตัวนี้นะครับ เห็นไหม นะครับสิ่งที่เราจะได้ในตอนแรกที่เราฝึกจบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นป้ายชื่อนะครับป้ายชื่อ แบบนี้นะครับเป็นแบบมาตรฐานของ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับแบบนายพลนายพันเขาก็ใส่แบบนี้แหละ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ท่าน อะไรอ่ะ ท่านผอ.สำนักงานเนาะรักษาความปลอดภัยก็จะใส่แบบนี้ ท่านผบ.ผู้ฝึกก็ใส่แบบนี้ จนลงมาถึงเราก็ใส่แบบนี้สายตรวจก็ใส่แบบนี้ นะครับ รวมทั้งหมดนะครับ เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเสื้อคอกลมนะครับเครื่องหมายโรงเรียนแล้วก็ ป้ายชื่อนะครับแล้วก็กระหนกคอตัวนี้รวมทั้งหมดเป็น1ชุดที่เราจะได้ในตอนที่เราฝึกจบนะครับทุกท่านก็คงจะรู้ดี นะครับนับตั้งแต่วันที่สมัครงานและต้องปฏิบัติงานกับสำนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับไม่น้อยกว่า1เดือนนะครับสำหรับชุดที่2ที่จะได้เนี่ย ต้องทำงานไม่น้อยกว่า1เดือนนะครับไม่ใช่1ปีและไม่ใช่2ปีนะครับ แค่1เดือนนะครับ สำหรับชุดที่2นี้จะเป็นไปตามวงรอบนะครับก็คือทีละ6เดือนทีละ6เดือนไม่ใช่ว่านับจากวันที่เราเข้าทำงานไปอีก6เดือนไม่ใช่นะครับ นับตามปีเลยครับ12เดือนก็แบ่งครึ่งเดือนที่6เราจะได้แล้วก็ก่อนธันวาหรือหลังธันวาก็จะได้แล้วแต่ จังหวะนะครับ ชุดที่2เป็นไปตามวงรอบนะครับสำนักงานกำหนดให้สำนักงานรักษาความปลอดภัยกำหนดให้นะครับ ได้รับชุดเครื่องแบบ ได้รับชุดเครื่องแบบ เจ้าหน้าที่รปภ.และก็เจ้าหน้าที่รปภ.ที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะครับรับพร้อมกันนะครับรับเดือนที่6กับเดือนที่12เนาะที่ปฏิบัติงานต่อเนื่องให้มีสิทธิ์ได้รับชุดเครื่องแบบ เป็นไปตามวงรอบที่สำนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับกำหนดไว้ก็คือ1ชุดนี่จะได้รับ เครื่องแบบ ก็จะได้เสื้อกับกางเกงแล้วก็เสื้อยืดคอกลม แค่นี้นะครับ แค่นี้ นะครับแล้วก็ สำหรับชุดที่2นะครับชุดที่2สำหรับคนที่ทำมานานแล้วนะ สำหรับคนที่ทำมานานแล้วชุดแรกเนี่ยจะได้ชุดเครื่องแบบเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว แล้วก็เสื้อยืดคอกลมแค่นี้นะครับ3ชิ้นนะครับ3ชิ้นนะครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับชุดที่2จะได้แค่เครื่องแบบนะครับเสื้อ กับกางเกงขายาวนะครับแค่นี้นะครับ ส่วน อุปกรณ์อื่นๆนะครับอุปกรณ์อื่นๆส่วนตัวแอดเองก็เคยได้รับนะครับจะเป็นพวกอะไรอ่ะ ปลอกแขน สายนกหวีดหมวกรองเท้าคอมแบทนะครับก็มีพวกสายเข็มขัดหัวเข็มขัด กระหนกคอนะครับกระหนกคอตัวนี้เรียกว่ากระหนกคอนะครับ แล้วก็ จะได้รับ ที่ได้รับข้อมูลมานะครับก็คือ จะได้ รอบแรกมีแค่ชุดนะครับรอบ2เป็นอุปกรณ์นะครับ จะบอกยังไงดีอ่ะ คือได้รับทราบมาว่าบางจุดก็ได้รับบางจุดก็ไม่ได้รับ ตรงนี้ผมเองผมก็ยังหาข้อมูลที่แน่ชัดไม่ได้ว่าทำไมบางที่ถึงไม่ได้รับอุปกรณ์นะฮะ และทำไมบางที่ถึงได้รับอุปกรณ์ครบชุดนะครับ แต่ว่าทางสำนักงานนะครับก็ได้กำหนดออกมาในข้อ5แต่เพียงเท่านี้เนาะก็คือมีหลักๆก็คือมีชุดเครื่องแบบนะครับกับเสื้อคอกลมนะครับ ส่วนอย่างอื่น เจ้าหน้าที่หรือสำนักงาน อาจจะเสริมเข้ามาให้นะครับในบางปีในบางรอบในบางวงรอบนะครับ ก็ ทุกจุดก็สามารถสอบถามกับ หัวหน้าชุดหรือว่าสายตรวจได้นะครับ สอบถามดูว่า อุปกรณ์ได้ไหมเสื้อได้ไหมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับอีกเรื่องนึงก็คือกรณีที่ชุดผิดไซส์ ผิดขนาดนะครับสามารถแจ้ง หัวหน้าชุดนะครับลองแล้วใส่ไม่ได้ก็ขอเปลี่ยนได้ครับ สั่งมา เป็นชุดไซส์หนึ่งแต่ว่าได้มาอีกไซส์หนึ่งนะครับก็ ส่งเปลี่ยนซึ่งของผมก็เคยผิดไซส์เหมือนกัน กางเกงใส่ได้เสื้อใส่ไม่ได้นะครับก็ ส่งกลับคืน เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งซึ่งเวลาเขาส่งมาเขาจะไม่ส่งมาทั้ง เขาจะไม่ส่งมาแค่ชุดที่จำกัดแค่ว่า กี่คนกี่คนนะครับเขาจะส่งมาเผื่อแบบ ผิดไซส์ผิดขนาดหรือว่าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราลองแล้วผิดไซส์ก็แจ้งหัวหน้าชุดได้หัวหน้าชุดก็จะประสานงานกับสายตรวจเพื่อที่จะนำไปเปลี่ยนกับทางสำนักงานหรือว่าร้านตัดช่างตัดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองมาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาสมัครใหม่ๆนะครับ ที่มาสมัครใหม่เลยนะครับก็จะได้เสื้อได้กางเกงนะครับได้เครื่องหมาย โรงเรียนรักษาความปลอดภัยนะครับอพส.ป้ายชื่อนะครับแล้วก็กนกคอนะครับส่วน เจ้าหน้าที่รปภ.ที่อยู่เก่าอยู่ก่อนแล้วนะครับก็จะได้แค่ เสื้อชุดเครื่องแบบนะครับเสื้อกางเกงแล้วก็เสื้อคอกลมนะครับ แต่ถ้าเป็นรอบที่2จะได้รับ เฉพาะชุดนะครับก็จะได้เสื้อกับกางเกงแค่นั้นครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมอย่างอื่น คงต้องสอบถามกับหัวหน้าชุดของท่านนะครับสอบถามกับสายตรวจประจำจุดที่ดูแลในพื้นที่ของท่านนะครับ ว่า ได้หรือไม่ได้อย่างไรหรือ ได้มาแล้วแล้วมันหายไปไหนก็ฝาก ให้ไปคิด เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่ติดตาม EP ที่ 5 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา สวัสดีครับ